เจอกันตอนที่สองเนาะพี่น้อง นี่ก็เฮาแพ็คของแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ จะมีจักถุงบัดนี่
มาเลยนะเข้าบ้าน
ไอ้ก็หลายกระสอบเนาะพี่น้องเนาะผู้ไอ้น้องทหารเฮาก็ได้ ยกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยกของขึ้น
เหรอ ยัง
ยกของขึ้นเนาะยกของขึ้นใส่รถสิเข้าไปซอยพี่น้องเนาะยกใส่รถแล้วก็สิไปยกใส่เรืออีก
เออเลิก
ใส่นมอยู่
ฮะ
มันบ่มี
เอาขึ้นไปเลย
ตอนกำลังจะมาหับเครื่องเขาไปช่วยเรือแล้วนี่
เราจะทัวร์นะสักคนเนาะ
ยังเพิ่นให้เขา
เขาจีนะบ่
เออเอาขึ้นเบิดเอาขึ้นเบิด
มาจากน้อยแล้วเอาเครื่องเขาไปบริจาคให้ชุมเจ้าเลยทาแถวนั้นแล้ว เขาเฮือเขากำลังออกมาเด้นี่เฮือออกมานอก นี่ไม่ได้ โอ้ยจะมีเวลาสันบอกคำบ่โทรบอกบักซ้อนพุ่นเด้อ คำบ่โทรบอกบักซ้อนพุ่นคนนั้นนั่น ข่อยยังไม่ได้เจอมันไหนนี่ข่อยไม่ได้เจอกับมันไหนนี่ก็ได้
น้ำตะเรือนี่เด้เอาขาวไป
ผมข่อยโทรบอกมันหายมันมาหา
เฮาก็แบบเอาข้าวไปนำมาเฮาหิวเฮาก็แกะกินเลย
น้ำน้ำก็เป็นแพ็คเลยจ้ะ
เออเออเออ
อืมไว้แจกนำ สอบน่ะยังอยู่
โอ้ยขี่รถ
เบิดแหละ
เลยเก่งเลย
อ๋อตัวยังหลายอีหลีพี่
เด้อนี่ใส่แก๊สตัวนี้
หลายเครื่องนี่ก็จัด
เอาลงทางเฮือนนั่นหัวหน้ากินเลยตรงนี้
เดี๋ยวเฮือนก่อนเฮือนยังเข้าไปบ่ทันได้บ่ได้ยังคาอยู่
เพราะฉันต้องไป คันนี้เฮือจะคันนี้ลงย่างส่งมุงแล้วยังมีดอนหรือจะบุเข้าและเฮือบุถึง
เออกระเจ้าเขาจะมันเข้าได้แน่เว้ยเนาะตัวผู้พ่อนี่กระทำเฮาไปปีกายนี่ได้ อันตัวเฮาไปปีกายเพชรผู้ไผ่นี่
ออกมาหมดแล้วเอาเอาไก่มาเด้อเว้ยเด้อ แม่เด้อ
แม่ดำ
ที่มันเก่าแล้วนี่ก็ซูเปอร์เฮือคือเก่า
เบิ่งได้ซุป เบิ่งได้ไอ้น้องซุปเปอร์เอ้ย
เออบ่ทันเอากันนะจุเพิ่นกัน
เออไปนำกันไปแล้วไปแล้วจื้อ
ต้องใช้จีบช่วงน้ำท่วมนะ
แต่เพิ่นอยู่เส้นสตอนนี้
โอเคนะพี่น้องไอ้น้องเฮาก็ซอยเรือกันเต็มที่เนาะ ซอยประชาชนเนาะ อย่าภูมิใจหลาย เอากัน ของ ของยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ยของน่ะ เออหิวขึ้นเลย
เหยื่อนะเช่นไหนสิเหยื่อมันมีกระสอบใส่
<laughs>
เหยื่อนะเช่นไหนสิเหยื่อมันมีกระสอบใส่
มีแต่แบบว่าคันเพิ่นให้จูดกับแบบว่าฮุบผู้แล้วไปจูดทั้งผู้
ปางวัด
ป่า
ปัญหากินมันจัดการเองก่อน
จัดในไหนสิจัดในไหนเฮาก็ได้ หูจักแนวจัดได้นี่
ขึ้นรถน้
เอ้ยยกขึ้นรถน้ำ
ไปแบ่งกันร้อย ข้างในสิบ่ได้
ได้ประมาณจักถุงสิบ่
<laughs> สอบละเศร้าเด้ในในกระสอบนะ
เรือบ่ได้
แต่แต่เป็นถุงใหญ่ก็เป็นซิปถุงใหญ่ก็ซิป
ประมาณนั้นแหละ
หลายเนาะพี่น้อง บรรยายบอกว่าเต็มรถพี่น้องเลย
ถือถือถือเอาเข่ามา
เขาบ่
กินข้าวนำกันเด้อไอ้น้องเด้อ เอาหน้ามันในแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวนี้เอาเลย เออไปกินอยู่หม่องศูนย์
เขาแป้งให้เขาวันนั้นกินข้าวแล้วบ่มามากินข้าวก่อนไป
ตอนนี้สิพักกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ย
ซาเจ้
พักกินข้าวเที่ยงแล้วก็และสิได้เดินทางต่อไปซอยพี่น้องต่อ
เอาน้ำน่องนั่นนั่นเอาน้ำน่องก่อน
เจสายแดกเข้าหนาขาวเลย
สิเหละตัวนี้แหละ
มันบ่แหล่สำกัปตันดอก
น้องทหารเขาถามว่าแม่นนี่ว่าทีมงานเจียสายเด็กรู้อันนี้โคตรแม่นเลยไปของ
โอ้เจสายแดก สื่อเสียงดังกว่าไอ้น้องทหารเขาอีก
บ่ได้จูนมามื้อนั้นเด้ไอ้น้องทหารนั่นเขาเครื่องเด้เขาเห็นตัวเองเด้ ลงเด้ เขาเห็นเขาเห็นตัวเองเขาว่า เขาถามคอยโอ้คอยฮู้เขาว่าทีมงานเขาฮู้เขาว่า
น้ำไปหอยน้ำย่างหันไปเอาเด้อแก้วน้
แฮกกินบ่ข้าวนะมานะกินข้าวก่อน
มามา
อันนั้น
กินข้าวนำกันกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเรือแล้วนะขึ้นไปพุ่นเด้อขึ้นไปอยู่บ่อนทางคอยสิถอยรถลงไปใส่เด้อ
ไปเจ๊ ไปเจ๊
เอาคอยพักนี่นะคอยจื้อรถนั่น จื้อหัวหน้ามันอยู่
โอเคเนาะบัดนี้เราก็สิได้จึงคลิปไว้เนาะพี่น้องเนาะ เราสิได้กินข้าวก่อนแล้วก็ กินข้าวแล้วก็เราสิไปขึ้นรถเตรียมการขนของคนลงเรือเนาะ ไปซอย นี่ก็ถอยลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งของเฮาพี่น้องของเฮา
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
เออ บอกของเฮาเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเตรียมการพุ่นละไปพุ่นละ ซอยเรือเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเรือผู้อยู่ทางในผู้พี่น้องเอ้ย
มันมีตั้งแต่อยู่
รถเนาะหน่วยกู้พอกู้ภัยมาซอยเรือกัน ซอยเรือกันพี่น้องซอยเรือกัน
น้ำขึ้น ขึ้นบ่ได้ลงนะพี่น้องตอนนี้ ตอนนั้นมาน่ะตอนนี้บ่ได้มีน้ำ
พากัปตันขึ้นนี่ห่วย เงือกเงือกดูได้ ตอนสีลำเลียงเนาะ ลำเลียงของขึ้นเรือเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะกัปตันก็สิได้จึงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จึงคลิปไว้เผื่อคนของขึ้นเรือเนาะพี่น้องมาเนี่ย
เอาซอยกันซอยกัน
ไปว่าซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ จึงคลิปก่อน โอเคเนาะเราก็แยกกันเป็นทีมงานทีมงานเนาะทีมงานละสองคนสองคนเนาะ ทีมงานละสองคนสองคน เออ สี่ลำเรือเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กัปตันเลยหัวหัวห่อนอีแห้งตอนนี้ มีได้ใส่หมวกนะฮะ ขนาดม้ามยังแมบน้ำเลยนะความแดดนะเนาะ
อามาลาไปกับบอมีพี่น้องไอ้บอลมาเจ๊แล้วก็บอลป่า
โอเค กัปตันก็สินั่งเรือดีๆเนาะเพราะว่าอันตรายพี่น้อง เอาบ่ควรประมาทเนาะเดินทาง อู้สบายดีไอ้น้อง <laughs> เรือจักรเฮา บริษัทเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเรือเนาะซอยเรือกัน เป็นเรือของรัฐหลวงแน่ เรือประชาชนแน่เนาะ โอเค เฮาสิไปบ้านได้แน่นี่
ไปบ้านได้ก่อน
กับบ่ฮู้ไอ้เจ้าของเรือเพิ่นพาไปเลย โอ้ ทยอยทยอยออกเนาะ เอ้ยบ่ต้องห่วง บ่ต้องกลัวครับมากับไอ้ซุปเปอร์เรือ ล่องน้ำเซ
ไปฮอดไซเช้าน้ำกันน้ำญาติน้ำพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวมีแต่น้ำพี่น้องมีแต่น้ำ
ญาติแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังไป
โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันตอน เดี๋ยวเจอกันตอนแจกของแล้วเนาะ
เฮานั่งก้นมาเนาะทางคันเนาะเอาไปก่อน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะมื้อนี้กัปตันก็ดีใจหลายเนาะที่ได้มาแบบว่า ย้ายของเนาะมาซอยพี่น้องที่บ้านละห้าน้ำเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็ดีใจหลายมื้อนี้ก็ฮ้อนแดดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากัปตันบ่ได้เตรียมหมวกมาลืม คิดว่ามันสิบ่แดดเนาะ แหงแหงดำดำดำแหงมันเจอแดดแหงเขียวเลยพี่น้องบัดนี้ บ่เป็นหยังเนาะดำก็บ่เป็นหยัง
ไม่ตัวตัวเอง
ขอให้เฮามีจิตใจดีก็พอเนาะพี่น้องซอยเหลือเพื่อแผ่กันเนาะ
บ้านสองคนน่ะกระถ่วงมาเลยบ่
ฝาก ฝากไอ้ เฮาต้องมีความสามัคคีเนาะพี่น้องฮักแพงแบ่งปันเฮ็ดหยังมันก็สิเจริญ ลงไปด้วยดีเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดคนเดียวอย่าคิดว่าสิหวังไปถึงผังเนาะเฮาต้องมีแบบทีมงาน
ไปแล้ว
แล้วก็มีการทีมงานหลายๆคนเนาะมีญาติพี่น้องที่ฝากเงินมา ให้แบบว่าซื้อของ ถ้าเฮาผู้เดียวเฮามาบ่ฮอดปานนี้เนาะเฮาก็ต้องมีผู้แบบว่า เพื่อเพื่อจุนเจือแบบว่าสนับสนุนทางหลังเฮา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันก็ขอขอบพระคุณเนาะที่คนที่แบบว่าญาติพี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะฝากเงินมาให้ทั้ง ไอ้ของช่องบ่าวบอยเนาะ กัปตันก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะขอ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 บพระคุณเนาะแทนในจิตใจดีงามของเพิ่น ญาติพี่น้องก็คือที่แบบว่า
ป่าเบา
คือสิลำบากแหละ โอ้เด็กน้อยกัปตันเห็นเด็กน้อยมาถาเอาของเนาะโอ้โห คือสิลำบากทุกลำบากแบบว่าไผก็บ่มีแบบเตาอิหยัง ลำบากแฮงพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่เคยประสบภัยเป็นสองสองปีแล้วบ่นี่นะ สองปีเนาะที่หนักๆเนาะ เออสองปีที่หนักๆมาพี่น้อง ปีกายนี่ก็มาพี่น้องปีกายนี่ก็มา ปีนี้ก็เจอกันที่เก่าก็แบบว่าก็สิเว้ากับเขาพ่อเฒ่าบอยแหละ ปีนี้ก็สิแบบว่าเพิ่นก็สิเกี่ยวข้าวแล้วก็ลงมือเกี่ยวข้าวจ้างคนเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ก็สิได้มาซอยครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนาะแล้วก็ครั้งที่สองก็จังว่ากันใหม่เนาะเฮาสิได้เฮาก็สิได้มาอีกคือเก่าครั้งที่สอง
เขียนผิดเขียนถือเว้าผิดเว้าถือเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเข้าไปกดติดตามช่องของบ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้องเป็นตัวไทย บ่าวกัปตันจึงได้ก็ซอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม คอยเป็นกำลังใจเนาะเผื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะของกัปตัน โอเค ตันกาพู้นแหละสิได้จึงคลิปไว้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะเราก็ได้เดินทางออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ออกมาเห็นญาติพี่น้องน้ำท่วมก็โอ้เศร้าใจนำเนาะ โอ้คือสิเดือดร้อนขนาด พี่น้องเอ้ยพูเป็นทะเลสาบเลยนะแบบมีแต่น้ำเลย โอ้กระทบกระไพครั้งนี้ครั้งยิ่งใหญ่ขนาด โอ้ สุดยอดพี่น้อง โพด โพดว่าน้ำโพดว่าธรรมชาติเนาะ ก็บ่มีผู้ใดดอกไปเฮ็ดบ่มีอันพญาออกพญาอินทร์ดอกพี่น้องก็มนุษย์เฮานี่แหละเนาะที่ทำลายธรรมชาติเฮา ก็เลยมันก็ส่งผลกระทบให้เฮาภายภาคหลังเนาะ ไอ้ แต่ละปีก็มาหากับสองปีแหละพี่น้องที่ว่าแบบว่าน้ำท่วมแรง ก็มาซอยเนาะมาซอย แบบว่ามาซอยถึงมันสิบ่หลายแต่ก็แบบว่า เรามีจิตใจกุศลอยากซอยเนาะเราก็ คนเราถ้าคิดแล้วลงมือเฮ็ดมันก็สิประสบผลสำเร็จแต่ถ้าคิดแล้วบ่ลงมือเฮ็ดมันก็บ่ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้อง ไอ้อันนี้ก็เราก็ได้ลงมือมาซอยก็ถือว่าเราก็ดีใจเนาะภูมิใจหลาย เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านกกพอกเนาะก็มีแบบคนมาซอยครั้งแรกเพิ่นก็เป็นทีมงานของไอ้พ่อเฒ่าบอยเฮา ทีมงานเฮานี่แหละคุ้มกกพอก เออแบบ แบบว่ามันก็เป็นโนนเนาะแบบว่าเราออกไปซื้ออาหารการกินก็บ่ได้เนาะ เออ คันสิไปหาปูหาปลาก็แม่น้ำแบบทะเลเลยหาหยังบ่ได้เนาะ แม่นแม่นบ่มีบ่อนหาหยัง โอเคเนาะ เพิ่นก็หากินกัน
ไปหัวหน้าหน่วยนะหัวหน้าหน่วยนะมาหับเครื่องแล้วก็
กินกันเป็นกลุ่มเนาะ
แจกกันบ่านี่เพราะว่า
กินกันเป็นกลุ่มเป็นทีม
คือบ่หาเขาเจ้าเมื่อเกี่ยวข้าวซอย
หัวหน้าหน่วยนะมันสำคัญมันน่ะนะ
ข้าวสุกยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่
ไปต่างหน้าไปต่างหน้าก็ได้แต่ว่าต้องให้มันถึง จะน้อยผู้นั้นว่าได้ผู้นี้บ่ได้บ่แม่นได้ต้องอยากให้มันได้หมดทุกคนถึงว่าหน่อยก็ตามถึง
อืม
เจอฝนตก
ถึงมันสิหน่อยแต่เราก็มาซอยด้วยใจเนาะ
เกี่ยวต่างน้ำผู้เกี่ยวต่างน้ำออกนอก
โอเคเนาะพี่น้อง
มันยากส่วนหลายของ มันบ่ได้อ่านรายชื่อดอกมีแต่หัวหน้าหน่วยมาฮับมันจะง่ายหน่วยจะมีแต่ครอบครัวเขารู้จักหมดหัวหน้าหน่วยน่ะมันสมมุติมาเฮือนละสองเฮือนละสองยายให้มันก็ โอ้ยพอพันแล้วต้องมา สมองก็มีลูกเมียเขาอยู่ ว้าวเขาจะไปมืดบ่ เออ ก็ถือว่าตั้งหน้าได้นะมาเอาได้นะความหมายแม่หมดแหละลุย
ตกสี่สิบ
ไปปฏิเออประมาณสี่สิบ
เอาลงมาสี่สิบกว่าเนาะ
ลงพื้นที่
ยังไงนะ
สิบปลายแน่มาว่ามีมี
มันคือบ่ครบเออไม่เท่ามันคือบ่ครบตัวนั้นเนาะ
กลุ่มนี้มานำ
จักถุงน่ะเฮาลงมาน่ะ สี่สิบ สี่สิบบ่
เอามาอีกเอามาอีกมันมันแบบว่ามันบ่มีครบด้วยนะมันบ่มีครบด้วยนะ
จะหาถุงไป
เออเพราะว่ามันมันมีมันมีครอบครัวผมมาอยู่นำเด้
มันสิมีเทียนมีหยังไงมาไต่เนาะ
นี่มัน พ่อก็ได้มันก็บ่ได้ขึ้นนะเนี่ย เป็นสี่สิบปลายอยู่นี่นะ เป็นหา เพิ่มไปจังหา
เบิร์ดในโจเจ้เนี่ยเขาขักแต่เสือกับหมวกพี่น้องอืม
นี่นี่นี่
สายมาเพียเลย เออเมียอบตอีกเนาะ ตายรูดเมียท่านอบตมานำมือนี่ โอ้พี่น้องเพิ่นก็นี่แหละเพิ่นก็มายืนถาเนาะพี่น้อง ไปไซบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ในเกาะในดอนนี่แหละ ซอยเหลือกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้พิเศษทั้งหมู่ประมาณตั้งแต่